สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องพยาบาลยอดนักเล่าค่ะ วันนี้นะคะเรามานอกสถานที่กันค่ะ วันนี้นะคะเราพาทุกคนนะคะมาเที่ยวที่บ้านสวนค่ะ อันนี้อันนี้สวนสวนอยู่คลองอะไรนะคะ ทุกคนค่ะ
คลองสี่คลองห้าค่ะ
คลองอะไรนะคะ สวนอยู่คลองเก้าค่ะทุกคน ขับมาไม่ไกลค่ะ อนาคตไวๆนี้เขาจะเปิดทำเป็นคาเฟ่นะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ อันนี้นะคะเป็นสวนของอ๋อพี่นรงค์นะคะ นี่ค่ะ ทางเข้านะคะ ทางเข้ามาเราก็จะมีโรงจอดรถนะคะ เราจะมีหลังคานะคะ ซึ่งกัน ยู วี ได้ แปดร้อยหกสิบ องศานะคะ แล้วก็มาทางนี้ค่ะ เป็นศาลาค่ะทุกคนคะศาลาที่สำหรับพักผ่อนหย่อนใจนะคะ ตอนเย็นเราก็แบบมากินหมูกระทะอะไรชิลๆได้ ถัดจากศาลานะคะ จะมีชิงช้าค่ะทุกคนค่ะ ชิงช้าเนี่ยจะเป็นระบบอัตโนมือนะคะ สามารถแกว่งได้ไม่ต่ำกว่า หกร้อยแปดสิบห้า องศาค่ะ นี่ค่ะ มีความชิลเวอร์นะคะ เป็นไงคะ โอเคค่ะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ เด็กๆก็มาเล่นชิงช้าอะไรได้ เห็นไหมคะ ศาลาอ่ามีความ มีความแบบชิลและนี้เราไปดูกันนะคะ บ้านนะคะ เป็นบ้านแบบสไตล์เหมือนแบบน็อกดาวน์นะคะ สไตล์ loft สไตล์นอร์ดิก สไตล์อะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ หลายสไตล์ค่ะ ตรงนี้นะคะ มีม้าหินอ่อนค่ะทุกคนค่ะ ม้าหินอ่อนแล้วก็มีไม้ไผ่ไอ้ไม่ใช่เรียกอะไรนะ ต้นไผ่ค่ะ ฝั่งนี้ค่ะ ฝั่งนี้เป็นสวนนะคะ ซึ่งมี cocoa papaya ก็คือ <laughs> สวนโกโก้สวนมะละกอ สวนมะม่วง สวนมะพร้าว มะกรูด มะนาว หลายสวนค่ะทุกคนค่ะอ่ะอันนี้นะคะก็เป็นบ้านนะคะ บ้านแบบสไตล์น็อกดาวน์นะคะ ที่บอกว่าเป็นสไตล์ loft Nordic นะคะ อันหลาย ๆ อย่างนะคะ แล้วก็นี้นะคะจะเป็นบ่อปลา บ่อนี้นะคะ มีทุกปลาค่ะ ตั้งแต่ปลาช่อน ปลาดุก ปลาปิรันย่า ปลากระป๋อง ทุกปลาค่ะ มีอยู่ในนี้ นี่นะคะ ข้างบนนี้นะคะ เราก็กำลังจะทำเอ่อเอ่อส้มช้ำยาส้มช้ำนะคะ ใช่ค่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะ บ้าน บอกเลยค่ะว่า อันนี้อันนี้คือหน้าเจ้าของบ้าน แต่ว่าเราเปิดเผยหน้าไม่ได้ค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวคนมายืมตังค์นะคะ <laughs> ขออนุญาตรีวิวต่อนะคะ ก็คืองบประมาณนะคะ เราถามมาแล้วค่ะ งบประมาณนี้แค่ประมาณสองนิดๆนะคะสองแสนนิดๆทุกคนได้หมดนี่บอกเลย ว่ามันดีนะ ถ้าใครมีมีปัญหาเรื่องงบประมาณคือติดต่อพี่ลงได้เลยนะคะ พี่ลงบอก <laughs> ค่ะสำหรับวันนี้ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ